สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ BaBy นะครับ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราเคยมาโปรโมทกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นนี้เนี่ยจะเป็นโปรโมชั่นใหม่นะครับ ก็ผลตอบรับค่อนข้างดีนะเขาก็เลยจ้างอีกนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลย ก็เป็นเซตกัญชานะครับ300นะยุคของกัญชาแล้วก็ลูกซองนะครับ ใครที่ชอบยุคนี้เนี่ยก็ลองมาเล่นกันได้นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างเลย ของค่อนข้างมีราคานะครับ แล้วก็ในส่วนของ เติมเงิน 1,000 บาท ก็จะได้ดาวไปเช่นเคยนะครับความสามารถเรียบร้อยทุกอย่าง แล้วก็ในส่วนของเช่าดาวก็มีเหมือนกันนะครับ ใครที่แบบงบไม่พออะไรอย่างนี้ก็เช่าเอานะครับ 1 วัน 25 บาทนะครับ จาก 50 บาทนะผมจำได้ แล้วก็ตัวละครเนี่ยก็มีเช่าเหมือนกันนะครับ ผมเป็นตัว G-Not ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนสั่งทำเนี่ยใครที่มีงบเยอะหน่อยก็ 30 บาท เอ้ย 300 บาทกับ 500 บาทนะครับ มี 2 ราคาด้วยกันเนาะ มีเพิ่มถึกกับ วิ่งไวเฉยๆเนาะประมาณนี้ละกัน แต่ผมว่า 500 บาท ตอบโจทย์ที่สุดเพิ่มแค่ 200 บาทเอง แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นยศพ่อค้าเช่นเคย ก็ตัวละครพ่อค้าด้วยเหมือนกันนะครับ น่าจะโหดสุดในเซิร์ฟนะสำหรับตัวละครนี้นะครับ โอเค ก็ใครงบเยอะสามารถ ซื้อได้เลย แต่ผมว่าน่าจะเต็มแล้วหรือเปล่า ต้องลองถามแอดมินดูเนาะ โอเค แล้วก็เราไปรับชมในคลิปกันเลยนะครับว่าจะเป็นอะไรบ้าง โอ้ยเชี่ยมันมีซอง เหมือนอาบังเนี่ยเซตละ10 บาทเลยนะ เนี่ยแหละ ถ้าผม มา
บอกเลยนะครับว่า
เออเออ
50ไม่มีความถึกเลยครับกูบอก
เออ เนี่ยลูกซองแตก
ถือเข้าบังเลย
ลูกซองเซตละ10 บาทเลยนะครับ ขายออกด้วยนะ ผมเห็นในกลุ่มอะ
พี่จะด่าผมทำไมอ่ะ
เชี่ยเก็บกันบึม
น้องมันก็พูดดีๆนะเว้ยเนาะ
เดี๋ยวกูเจอละ นี่ไงเข้าหัวไปเม็ดนึง นี่ไง
เจ็บเจ็บ
เฮ้ยดูของกันหมดเลยเฮีย รู้ว่าได้20 บาท
มาดิไอ้สัตว์มาดิ
20 บาทงานทุ่ง แต่ผมว่า90มันก็น่าจะแพงกว่าหรือเปล่า ไม่มั่นใจ เดี๋ยวรอนะครับลอง
มึงหัวมันดิ่งอยู่ตรงบันไดหัวมันขึ้น
ขอดูแป๊บ โอ้แต่ตี้เราเยอะมาก ที่ไก่ ผมไม่รู้มันไหนถึกกว่ากันอ่ะ มันมีความถึกบอกวะ ไม่มีด้วย อะไรเล่น90แล้วเล่นของใหม่ดีกว่านะครับ ไป แต่บางเนี่ยขายออก ผมเห็นแอดมินบอกนะครับ เซตละ10 บาท
วางไว้ขายถั่วเลยเว้ยบางขายลูกโซน
เอา ไป คงฟอร์ตรงฟอร์ตี้อะไรล่ะ เฮ้ย มาอยู่วันนี้ไม่หรอ มันอยู่ตึกเชื่อมกันไม่หรอ ตึกเชื่อม ตึกเชื่อม นี่ไงเข้าหัวเม็ดนึง ไอ้ชิ้นนี้โดของ
มึงบอก มึงบอกเดินเลยเดินเลยกูโดนตายหาไอ้ควาย
เจอกู
กูโดนคนเดียวเลยไอ้เหี้ยตึกเล็ก
โอ้โห โดนโดของ ไอ้เหี้ย โดกันตึมไอ้สัส โอ้โห เหี้ย แต่เราไอ้นี่ไว้ดีที่สุดนะครับ ตีไว้ดีที่สุดนะ เพราะว่าถ้าไม่ตีก็จะตายแน่นอน 100% ไปเว้ย ครับ
ไหนเนี่ยคนไหนหัว
ว่าแต่ลูกซองมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะผมว่า มันขายออกว่า10 บาทไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ไงเซ็ตผมแม่งก็ขายออกอยู่แล้ว แต่มันไปไหนกันนะเฮ้ยกำลังมาเลย อุ้ยแรงอยู่นะ แต่ว่า snipe ก็ดีกว่าอยู่ดีมันไปฟอร์ตี้กันอ่ะเดี๋ยวผมไปฟอร์ตี้ดีกว่านะโอ้ยเฮีย <laughs> กลับไปเพื่อนเฮียตั้งหลักกว่า
ตีกูมาก่อน
ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักตั้งหลัก
เลขเก้าเลขเก้า
ปรับไปแล้วก่อน เออตั้งหลักไอ้เฮียเดี๋ยวไม่ไหวนะครับจังหวะนี้ อุ้ยปืนอะไรอ่ะซองเก่าเหรอ โอ้โห อาบังไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยปืนบั๊กปะเนี่ย
มึงยิงใครกันวะ สวยสวย
เข้าหลังมันเข้าหลังมันเพื่อน
มาดิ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 
มันสี่ตัวอะไรล่ะอย่าไปกลัวเฮ้ย
สวนสวนสวนเพื่อนสวนดิเพื่อนสวนดิ
ไหนอยู่ไหนแล้ววะ
ดันเลยดันเลย
ไหนเอาตัวหลุดเอาตัวหลุด
ไปดิ
อยู่ไหนวะ
คือพร้อมกันเลยไป
โอ้พวกเราโคตรเยอะเลยเฮีย
3 ต่อ 1เข้าเลยเข้าเลย
โอ้ ได้นัวได้นัวได้นัว
รอเลยกูรอตัวรุ่นเลยรอตัวรุ่นเลยเฮ้ยเบียกูเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยกูชนกู
ชนกูเฮียเลยเฮ้ยนี่มันโดของกูไอ้สัส
โดของไอ้เหี้ย พี่กูโดนโดวีเอสพี่
เพื่อนโดของกูอุ้ยอุ้ยได้หลายหัวเลยสัตว์ ไอ้เฮียหัวเต็มเลย ขาดตัวขาดตัวกูได้หัวเต็มเลย <laughs> หัวเฮียอะไรเต็มเลยเนี่ย
มันเติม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 
สวย ขาดตัวขาดตัวขาดตัว
เฮ้ยเอาของให้เพื่อนเล่นดิ
ขาดตัวขาดตัวมีหัว มีหัวขาดตัวมีหัวเฮ้ยเฮ้ยเก็บไหมเฮ้ย ขาดตัวขาดตัว
เพื่อนเก็บแล้ว
เอาตัวเฮ้ยตัวหายเฮ้ยโอ้โดนโด
กูคิดถึงกัญชาว่ะเพื่อน
ตัวผมหายตัวผมหาย
อันนี้อยู่กับผมนี่ตัว
เอา ออกตีปะล่ะ เฮ้ยเตะโกโจเตะโกโจเตะโกโจ พาอำนาจเร็ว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 เตะโกโจ เฮ้ยเตะไหมเฮ้ย เตะโกโจออกเอาชื่อสเตะกูเฉยเลย เฮ้ยไม่เตะกูปะวะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวผมขอนี้ก่อนแล้วปะ มันไม่เตะกูไหมไม่เตะนะ มันไม่เตะผมมันไม่เตะผม เฮ้ยกูเจอคนนึง ไอ้จีนอสจีนอสหน้าผม เฮ้ย ติดอะไรวะ เออ ไฮโดไฮโดไม่รู้ไม่รู้ไม่มีไม่มี
ต้นไม้ต้นไม้
ไม่มีคอนโดไม่มีคอนโดนี่ไงหัวเม็ดนึง หัวเม็ดนึงตัวโอ้โห
ไปกูยิงแต่ทิ้งมาเลย
มาดิ ไล่ล่าไล่ล่าเว้ยไล่ล่าเฮ้ยเอ้ยกูเปิดมองแล้วกูเปิดมองมันอยู่นี่มันอยู่นี่ เฮ้ยกูเปิดมองมากูเปิดมองนี่นี่นี่ <laughs> ยี่กูไม่รู้หรอกเหี้ยฟังเสียงปืนเนาะ อุ้ยยี่วิ่งไวเลยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ ตามกูมาเพื่อน กูเจอ ตีแตกตีแตก ไม่รู้เว้ยกูไม่กลัวเว้ยหนีเว้ยอันนี้เซต10 บาท ได้มาเซตหนึ่ง มาดิเจอกูแน่ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบเอ้าเพื่อนรัดกูขอตัวเลยอย่างงี้ <laughs> เอ้าโอเคไหมสบายใจนะ <laughs> ไหนไหนไหน พอ ไหนวะ รอล็อกให้เพื่อนนะครับ ล็อกให้เพื่อนล็อกให้เพื่อน
หัวหนึ่ง
ไหนวะมันไม่ออกมาเลยเหรอวะ
หลังมาหลังมาหลังมา
แตกเฮ้ยกูยิงแตกอย่าโดอย่าโดเฮ้ยอย่าโด เฮ้ยไม่ต้องตีโกโจขอร้องขอร้องอย่าตีโกโจอย่าตีโกโจ
มันอยู่ไหนวะมันใส่50ใหม่มันใส่50ใหม่
เอาโหอะไรวะออกมาดิในโพสต์อ่ะ
เฮ้ยกูเอง
เอ้า หายหายหาย ใครเนี่ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> มึงตายแน่ <laughs> เฮ้ยโดนของอีกแล้ว
ไม่ได้เก็บแต่ทิ้งให้งงปะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยโดของเฮ้ยโดของเฮ้ย
เอามึงจะเข้า
มาโดของมาโดของ <laughs> มาโดของมาโดของ
ดูของพ่อมึงกูซื้อบังเกอร์
ไอ้เฮียนั่นน่ะไอ้ที่บอกให้ดิดอะโดของ
ไอ้กูขออนุญาตยึดนะเว้ย
นั่นเนี่ย
เย็ดแม่กูซื้อบังเกอร์บอกกูโดของวะ
เนี่ยบางเซต 10จริงด้วย เอา เฮ้ยร้องเอ้ยมันโดของไอ้โกโจโดของ เยี่ยลูกกะลี ชิบหายเอ้ย โอ้ไม่ดีกันหมดเลย
1 hour later.
ครับ เราเล่นซองกันเลยแล้วกันเนาะชิวๆนี่ไง10
มีดี อ๋อ
บาทชิวๆ
เท่าไหร่นะ40ได้ไหม
เฮ้ยชิบหายละ
บ้า
ชิบหายละ
40เองบ้าผมก็ขาย60
ชิบหายละไอ้เหี้ยเกือบแตก นี่ไงแตกไปหนึ่ง
35ได้ไหม
ไอ้เหี้ยเกือบแตกไอ้สัส
ทำไม
โอ้กูแตกไอ้เหี้ยเอ้ย
จะเอาอะไรไม่ละล่ะ
ไอ้เหี้ยมันยิงกันไม่เข้าเลยเหรอวะทำไมกูแตกง่ายจังวะขออีกรอบนึงเลยขออีกรอบนึงเลยขอแก้เลย รอบเนี้ย ไม่มีพลาด โอ้ย เชี่ยโคตรคมเลย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปไหนอะโกโจ กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วไอ้เชี่ยเจอกูเลยกูเจอกูเลย
โอเค
ไอ้เหี้ยโคตรคมเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ตายไว้
ร้องกูร้องไอ้เนี่ยไอ้สัตว์
92
ฮัลโหลครับ
ขอนี้ก่อนนะครับ
หาคนบวกบังครับหาคนบวกบังครับ
ไป ขอแคมป์เลยขอแคมป์เลย
เฮ้ยเลขสี่ใครเป็นหัวตีมึงวะเพื่อน
ขอแคมป์เลยไม่งั้นไม่ไหวนะครับทุกคน
ตีหน่อย
โอ้เสียดายต้อง กี่บาทวะเนี่ยเซตละ100ไม่เป็นไรเรามาทำคลิปไปเอานัวเอานัว
ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
เอานัวไป เอานัวเว้ยมาดิ
เพื่อนเราแม่งไม่ขึ้นมากันวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเตะออกตี้ไปดี
ทำทรงไอ้เหี้ย
มืออะไร
ดูไว้ดูไว้เพื่อน
ไงเนี่ยฮะถือยารถเก็บของ
เราเก็บ
เนี่ยเตะ
เก็บเราตีดิ
ไอ้ชิ้นนี่ใครเนี่ยเอ้า
ไอ้โกโจไม่ตีกูอ่ะโกโจ
แตกไปดิ
กูไม่ได้เป็นหัวตี้ครับ
คนหลังมาแน่เลย
ไม่รู้
บอกมาดีดีเอ็กซ์
เฮ้ยดีเอ็กซ์มึงบอกกูไม่ได้เป็นหัวตี้เนี่ยกูไม่
เฮ้ยตีดีเอ็กซ์มาดิเพื่อน
เฮ้ยฟังกูเอาจัดเลย ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วลบดิ
ไอ้เชี่ย
แล้วกัญชาแตกยัง ยังไม่ได้ดูดเลยนะ
ทำไม
หอมหรือเปล่า
ครับ
กัญชาสิ
หาก่อนหาก่อน
เฮ้ยไหนโกโจไอ้เหี้ยมันเงียบปากหาแม่งว่ะน้อง
มันเอากูไอ้เหี้ยมันเอากู
โกโจเอ็มไม่ตีพี่อะน้อง
โกโจไม่ใช่
ชั้นสอง
มึงบอกมันตีดิโง่
ไอ้เชี่ยมันอยู่ไหนกันเนี่ยเอ้า กูงงไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่ตีกูมา
นี่ไง10 บาท
เล็กเก็ตไอ้สัตว์เล็กเก็ต
เฮ้ยมึงเก็บดิแบ่งกันเล่นดิเฮ้ยมึงแบ่งกันเล่นดิ มึงแบ่งกันเล่นมึงแบ่งกันเล่นดิ
เฮ้ยมึงตีมาเพื่อนอาชนะ
เอ้าเตะเพื่อ
โอ้แม่งมั่วชิบหายเลย
หัวตี้มึงอย่าไปเตะมั่วดิเป็นหัวตี้แล้วโง่ชิบหาย
เฮ้ยกูโกโจเนี่ยเพื่อน
แตกหนึ่งไอ้สัตว์กัญชาแตก
เอาตีมาเอาตีมาเอาตีมา
ชิ้นนี้มืด
เดี๋ยวกูเป็นหัวตี้เอง
เป็นหัวตี้ให้
ไม่ต้องเสือกครับเดี๋ยวกูเป็นหัวตี้เอง
ไอ้เหี้ยเล่นอย่างโง่กันเลยมึงอะไร
ไปละไปละ
หัวตี้โง่ไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยหัวตี้เตะกูเฉยเลย ไปแคมป์โอ้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยไอ้หัวตี้เหี้ยนั่นกูส้นตีนไอ้สัตว์กูแตกเลยแม่ง
รอลิงดิ
คนไหนโกเซ็ตแตก
มันกวนตีนจริง
โดนชั้นแรก ขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาขึ้นมาปล่อยไปปล่อยไป
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
อย่าลงอย่าลงผมขอคืนเลยนะตอนเนี้ย บอกให้ผมว่าผมยิงเยอะมากเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยแต่แม่งยิงเยอะกว่าผมอะ
แล้วมันทำมาแล้ว
โอ้ยมันก็เยอะเหมือนกันมันก็เยอะเหมือนกัน
มาดิ ที่นี่ใครไม่รู้ไอ้สัตว์
โดนเลยโดนเลย
โดดไหนโดดพ่อ
ทั้งพ่อ
ครับ
ที่ในพูดไม่คิดด้วย
ลองขึ้นมาเนี่ยลอยโง่
รอไก่รอไก่
จะแตกจะแตก กระชาแตกกระชาแตก
สวยกันช้าแตก
มานี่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 
ก็เฮียแล้ว
ตายตายโง่
เฮ้ยโดดโถมดิโดดโถมดิ
มาดิมาดิ
โดดดีโดดดีโหยดิโหยดิ
มันอยู่ไหนกันวะ
ใครโซ่ใครอยู่โซ่
เฮ้ยอาสนะอยู่ซ้ายอาสนะอยู่ซ้าย
โกโจโกโจ
กระชาอยู่ซ้ายกระชาอยู่ซ้าย
โกโจตีมาหน่อยโกโจ
ไอ้พี่กูตาย
ไอ้เหี้ยใครมันตีอย่างเดียวเลยวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงไม่ยิงโล่ไอ้โง่
เอาโกโจบอก
มันเต็มที่มันเต็ม
ไอ้เหี้ยใครมันนั่งอย่างเดียวเลยวะเบื่อว่ะ
เฮ้ยมันกระตุกจังวะ
แตกกษัตริย์
ไอ้ออกตีมาดิน้องใครมันนั่งดูอย่างเดียว
เฮียเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยนี่ไงสัตว์ แตกไปดิเฮีย
ไม่ตีกูมานะไอ้เหี้ย
กระชาไม่แตกกระชาไม่แตก
มึงยิงเพื่อนมันก็มึงยิงเพื่อนตัวเองหรือเราอ่ะ
กูไม่ใช่แล้ว
กระชาไม่แตกด้วยเอาเดี๋ยวดิ
มันหนึ่ง
ตีทองเราอ่ะมันสวนหน่อยมันสวนไหนเนี่ย ตายนั่นน่ะ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งจะโหมันชั้นหนึ่งอ่ะ
ไหนเนี่ยเฮ้ย
กูไม่ใช่แล้ว
มึงยิงกันเองหรือเปล่าวะ
สัตว์ปวดหัวจริงนะเนี่ย
เพื่อนโดนอยู่ฝั่งนี้การโลกเนี่ยเอานี้ตัวเดียวเนี่ยท้องอ่ะ
มาดิสัตว์อย่างแล้วกูก็ทำเกมไว้
เอาแม่ก่อนเออเพื่อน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 โดน
วงในวงในตัวเดียวดิ
กระชาไม่ตรงกระชานี่
มาดิ
เฮ้ยมันตกมันตกมันตก
ตกเฮียมันไม่ได้ตก
เอาเดียวเดียวเดียว
เต็มที่เต็มที่ไอ้ลูกฟองมาลูกฟองมาลูกฟองมาตัวนึงชนะ
อาสนะมาเพิ่มอาสนะ
กูเตะแล้วเนี่ย
วายกูได้
โอ้ เหนื่อย
ล้ำนี่ล้ำนี่ล้ำเนี่ยชนะกูไม่ไหวแล้ว
กูเหนื่อย
แล้วบอกหลบกู
กูเหนื่อยโอ้ ไอ้เหี้ย สัตว์มา safe zone ไม่ไหวขอหนึ่งหนึ่งเลยเจอกูเลยหนึ่งหนึ่งอะ ยีกับตายสัตว์ ไอ้ชี้กับตายเฮียโคตรคมเลย ดีนะมันยิงไม่ค่อยโดน นี่ไงสัตว์ได้คืนแล้วเว้ยเซตหนึ่ง อย่างน้อยกูก็ไม่แตก3เซตวะ safe zone อะแตกเซตเดียวเว้ยเฮ้ยแตก2เซต ไหนจะมีคนลงมาอีกไหมอ่ะคนเดิมเลย เฮียไอสัตว์กูไม่แตกได้ไงวะ เกือบเล่นไหมครับไอ้หนุ่ม ซองหรือสไนดี ว่ามา ซองหรือสไนก็ได้ชิวๆไป safe zone ผมอาจจะไม่ไหวนะครับ แต่ว่า 1-1อะได้อยู่เอ้ามันดิสนี่จะมีคนลงปะวะถ้ามีคนลงนานเกินไปผมอาจจะตัดนะ
1 hour later.
3 ชั่วโมง
ฮะหมายถึงของผมที่โดนบีบไป60,000 ไม่ใช่โดนบีบอะ
เซิร์ฟมีสุ่มมีคนบ้าพี่เดี๋ยวผมไปทำการใหญ่เว้ย
ที่มันบอกว่าเว็บระบบถอนมีปัญหา
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
เออแล้วมันบอกระบบถอนแต่ผมเคยแต่เว็บนี้ผมเคยถอนหมื่นหมื่น
ชิวๆไป มาเจอห้องสไน ได้อยู่แหละสไน ถือว่าไม่ทิ้งขาดกัน นี่ไงเป็นไง เขาเรียกว่ารุ่นใหญ่อะโถ 1-1ก็ได้หมดอ่ะ ไอ้ยี่ safe zone ไม่ไหวไง นี่ดูเป็นล้านอ่ะทุกคนเห็นใช่ไหม แบบมีเพื่อนเยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะผมว่าผมบอกให้ ลูกซองมาอีกละมา ลูกซองมาก็ได้หมดนะครับอุ้ย ข้างในซะด้วย ข้างในกูจะแตกไหมนี่ ถ้าแตกก็จบคลิปเนาะผมว่า นอนนอนนอนเดี๋ยวโดนเหลี่ยม มา นี่ไง เป็นไง โอ้โห ได้เซตคืนแบบชิวๆ easy game man ยาว <laughs> มา สัตว์ลงมา ได้หมดถ้าสดชื่นนะ เย็ดแม่ มาลงมาอีกแล้วที่นี่ใครเนี่ย ตัวเดิมปะใช่ตัวเดิมปะวะคนละตัวนะครับเมื่อกี้ DSD DSD แตกแล้วก็เฮ้ยน่าจะอ๋อมันน่าจะแค่เปลี่ยนเฉยๆเปลี่ยนชื่อ ถ้าแตกแล้วก็เรียบร้อยนะครับเจอกันชาติหน้า โอ้โห ไม่ได้ปั๊มยาโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์ไว้จะมีคลิปแรกต่อไปนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ